สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะ ตอนนี้แม่เพนก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องของตอนเช้าวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกหกเนาะค่ะ ไม่ยังล่ะลูก อย่าแกล้งน้องเนาะพี่หนิงนี่ นะคะ ตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม เนาะวันนี้จะเอาแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนา มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะเนาะ ไปวิ่งวิ่งวิ่งตามพี่หนิงแล้วไปเลยไปไปแม่ไปนั่มไป อยากให้แม่ไปนั่มเนาะ เขาเฮ็ดหยังไปห้องหั่นน่ะพอเฮ็ดงานอยู่ในห้องอยู่อย่าไปกวนพ่อ จ้าพ่อเออพ่อทำงานอยู่ เข้าใจไหม ทำอะไรกันเด็กๆนี่ค่ะ <coughs> เออบ่อยู่เออบ่อยู่ในห้องน้ำหั่น อืมบ่อยู่ในห้องน้ำหั่น หลายๆคนเนาะในเฮือนก็จะวุ่นวายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ ผู้ใดมักผู้ใดชอบเนาะค่ะแนวทางเนาะค่ะ ฮานอยของ ตาปากน้ำโพหรือว่าลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอาจารย์ไสวเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้ด้วยเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าช่องน้องคำแพง channel เป็นช่องน้อยๆต้องการ เอฟ ซี มาให้กำลังใจอีกเยอะแยะเลยเนาะคำแพงเนาะ ขอกำลังใจเด้อคนละไลค์คนละแชร์คนละดวงนะคะเอาเต้นเอาเอา เอา เอาคำแพงหน่อยนี่ น่ะมีแต่ตุ่มเนาะยุงกัดเพิ่น คำแพงเอาเต้นเต้นเต้น เอาเอาเอาเต้นอีหยังคือจังสันเอาลำสวยๆลำสวยๆ ลำสวยๆเอาลำสวยๆเฮ้ยตก โอ้ย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแนวทางฮานอยของสามเซียนนะคะแป๊บหนึ่งเล่นกับคำแพงแกงส้มไปก่อนเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งจองครีมแคลเซียมเนาะค่ะยาบำรุงสายตาเนาะก็สั่งจองมาได้เด้อค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ของตาปากน้ำโพก็พลาดไปอีกแล้วเนาะตัวจับคู่แต่ตัววิ่งตัวรูดเข้าแค่น้อยเดียวเนาะคือน้อย วี ไอ พี เท่านั้นเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วเนาะเข้ามาให้กำลังใจ ตาทุกๆวันเด้อเนาะค่ะ วันนี้ได้ลาวแล้วก็ฮานอยไปพร้อมกันเนาะค่ะ เอฟ ซี วิ่งรูดฮานอยแม่นๆของผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ผู้ของอาจารย์ไสวเนาะ วันนี้ก็ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันก่อนค่ะ ค่อยมาเล่นกับคำแพงแกงส้มกันก่อนดู เอฟ ซี เอ้ย คำแพงเห็ด สะเต็มเลย เฮือนมีเด็กหน่อยก็จะประมาณนี้แหละเนาะค่ะ เอฟ ซี อย่าว่ากันเด้อ อันใดบ่ดีบ่งามหูงามตาก็ขัดขวางหูขวางตาก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เนาะ เอา นี่ค่ะ ก็ก่อนจะไปเบิ่งของมื้อนี้เนาะก็มาเบิ่งของเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ ของผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ให้มาเจ็ดกับหกเนาะค่ะ เจ็ดกับหกเขาทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี มาด้วยกันเลยเนาะค่ะ หกเจ็ดเนาะ มันออกหกเจ็ดน้อยปกติเนาะ มาทั้งสามนอยเลยเนาะเมื่อวานนี้เนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ท่านให้มาเจ็ดกับหกเข้าบททุกนอยเนาะ แล้วก็มาทั้งสองตัวเนาะ มาดีเนาะเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพเนาะค่ะนี่ค่ะ นอยพิเศษ ให้มาหนึ่งกับสี่ไม่เข้าเนาะค่ะ จับคู่กับเขาเนาะ นอยปกติให้มาสองกับห้ากับเขาเนาะค่ะ จับคู่กับเขาค่ะ ส่วนนอย วี ไอ พี ให้มาหนึ่งกับสี่เข้าแค่สี่เนาะค่ะ จับคู่บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ วันเมื่อวานไม่เข้าแล้วเนาะ มาแก้มือใหม่มือนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี สู่ต่อไปนำกันเนาะ ตัวเลขไม่เข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ เอาสู่ต่อไปนำกันค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะให้มาฮานอยบนล่างนะคะ วิ่งรูดหกกับห้าเนาะค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ เพิ่นให้มาหกกับห้าเนาะ ให้ เอฟ ซี ทั้งสองเอาไปวิ่งไปรูดเอาเนาะ ว่าจะเข้าตัวใดเนาะ ได้ของผู้ใหญ่ใจดีแล้วค่ะ กลับมาต่อที่ฮานอยของ อ่าตาปากน้ำโพกันก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาลาวเนาะค่ะ เอฟ ซี คือบ่มีตรงกันเลยเนาะ นี่ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพวันนี้เนาะ นอยพิเศษค่ะ รูดสี่กับเจ็ดเนาะค่ะ สี่กับเจ็ด จับคู่ให้สี่หก สี่เก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า สำหรับคนงบน้อยเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดมาเพื่อคนงบน้อยเนาะ นอยพิเศษรูดสี่กับเจ็ดเนาะค่ะ จับคู่สี่หก สี่เก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้าเนาะ ส่วนนอยปกติค่ะ รูดหนึ่งกับสี่นะคะ หนึ่งกับสี่ค่ะ จับคู่ให้หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สี่สี่ สี่เจ็ดค่ะ ส่วนนอย วี ไอ พี เนาะ ให้มารูดเก้ากับสองเนาะค่ะ รูดเก้ากับสองจับคู่ให้เก้าเจ็ดเก้าศูนย์สองเจ็ดสองศูนย์เนาะค่ะ เอฟ ซี นะคะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ ตาปากน้ำโพเนาะค่ะค่ะ เอาของอาจารย์สบายอยู่ใส่ละ แต่แป๊บนึงค่ะ เอฟ ซี อ๋อนี่นี่ค่ะ นี่ค่ะได้ของผู้ใหญ่ใจดีและตาปากน้ำโพแล้วเนาะกลับมาเบิ่งของผู้ของอาจารย์ไสวกันเลยค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวฮานอยวันนี้วิ่งลูดบนล่างเนาะให้หากับซีค่ะ ให้หากับซีเอาบ่แม่นอันนี้อันเก่าโอ้ยขอโทษหลายๆ นี่ค่ะ เอออยู่นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่เนาะ นี่ค่ะ ให้เก้ากับแปดเนาะค่ะวิ่งลูดบนล่างมื้อนี้เนาะวันที่ยี่สิบสามให้เก้ากับแปดเนาะค่ะตัวประกบก็มีเจ็ดมีศูนย์มีแปดมีหกมีห้าเนาะค่ะ ส่วนเลขฝันของเพิ่นก็มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็ศูนย์สามเนาะ ก็เพิ่นว่าเลขฝันอาจจะบ่ค่อยเข้าก็ติดไว้บาทสองบาทเนาะค่ะเพื่อมือมันเข้าก็มีเนาะเพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดมักก็ตามผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะเอาให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ นี่ค่ะแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะวิ่งลูดบนล่างค่ะเก้ากับแปดเนาะค่ะตัวประกบก็มีเจ็ดศูนย์แปดหกห้าเนาะเลขฝันของเพิ่นก็มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็ศูนย์สามเนาะ เอามาแคปหน้าจอนำกันค่ะของสามอาจารย์เด็ดๆดังๆเนาะค่ะ สามอาจารย์ก็คือของผู้ใหญ่ใจดี ของตาปากน้ำโพเนาะแล้วก็อาจารย์ไสวเนาะฮานอยเนาะค่ะ บ่แม่นอันลาวเด้ออันนี้มันฮานอยเด้อค่ะ หลังจากแคปหน้าจอเอาฮานอยแล้วเนาะ คือมั่วๆแท้ เอฟ ซี แจ้งบ่คะชัดบ่คะ แคปหน้าจอเอาฮานอยแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็จะเอาลาวของตาปากน้ำโพมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะ เอา ได้ฮานอยแล้วค่ะ แล้วเอา ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะนี่ค่ะ ลูดสี่กับเจ็ดเนาะค่ะวันนี้ของตาปากน้ำโพเด้อค่ะลาวพัฒนาสี่กับเจ็ด เพิ่นให้มาสามตัวก็มีสี่เก้าห้าแล้วก็จะตัดเลน ก็มีเก้าห้าสี่ห้าสี่เก้าเนาะค่ะสี่สองเจ็ดเก้าเจ็ดสองเนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะของตาปากน้ำโพเพราะว่าวัน อ่าพุธเนาะของเพิ่นเขาที่สามเจ็ดเจ็ดสามเนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะของตาปากน้ำโพรูดสี่กับเจ็ด ให้มาสามตัวก็มีสี่เก้าห้าเอามาตัดเล่นก็ได้เก้าห้าสี่ห้าสี่เก้าเนาะค่ะ สี่สองเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสองเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เพราะว่ามื้อนั้นจะมาออกอยู่ คู่นี้เนาะคู่ทีม คู่อ่า ล่างของเพิ่นเนาะเพิ่นให้มาล่างนี่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างทั้งสอง ทั้งหกคู่นี่แหละค่ะ เอฟ ซี เนาะ กันไว้ ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็สุดท้ายก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะเฮงๆรวยๆปังๆไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้ของช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะแล้วก็ขอของสามเซียนนะคะ ทำอะไรคำแพง กินมาม่าบ่ อร่อยไหมบอก เอฟ ซี หน่อย ไม่หลายนะคะ เอาสุดท้ายก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วก็ เซียนทุกเซียนอาจารย์ทุกอาจารย์สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกทุกคนเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า